นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
Extra Safe มั่นใจคุณภาพและมาตรฐานที่ พี ที ที Station ทั่วประเทศ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Investment Minutes นาทีลงทุนนะคะ วันนี้พบกันวันพุธที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับคุณนงวดีถนิมมานและดิฉันสุตาสุธีพิเชษพันธ์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ทั่วโลกก็จับตามาตรการภาษีของสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งก็มีกำหนดนะคะ โดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐก็จะแถลงในเรื่องนี้นะคะ ที่สถานที่คือทำเนียบขาวในโรสการ์เด้นค่ะ ช่วงเวลาที่กำหนดก็คือ สิบหกนาฬิกาตามเวลาที่อเมริกานะคะ ส่วนบ้านเราก็จะทราบประมาณสักตีสามของคืนวันนี้ค่ะ ซึ่งก็จับจ้องกันว่าจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกอย่างไรบ้าง และล่าสุดเช้าวันนี้นะคะ ทางฝั่งของกระทรวงพาณิชย์ก็ร่วมกับเอกชนเพื่อแถลงแนวทางรับมือกับปัญหานี้ด้วยค่ะ
ค่ะ นี่เป็นเรียกว่าประเด็นสำคัญเลยนะคะ นักลงทุนทั่วโลกจับตามอง
ค่ะ
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร วันนี้ติดตามรายการแล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะคะ ผ่านทาง Facebook Live ของสำนักข่าวไทยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารบทวิเคราะห์นะคะ เกี่ยวกับการลงทุนแล้วก็ข้อมูลของบริษัทจดทะเบียน ได้ทาง เซ็ตเทรด ดอท คอม รวมถึง Settrade Club อีกด้วยค่ะ อย่างที่ติดตามกันมาตลอดนะคะว่านักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักมากกับการดูถึงนโยบายภาษีของทรัมป์นะคะว่าที่ประกาศกร้าวว่า
ค่ะ
สอง เมษายนนี้จะเรียกเก็บภาษีศุลกากรเนี่ยนะคะอาจจะทำให้เกิดสงครามการค้าที่หนักขึ้นทั่วโลกหรือไม่ อย่างทางคริสตาลีนากอเกียวาค่ะ ซึ่งเป็นกรรมการจัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอ็ม เอฟ เตือนเลยนะคะว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ไปทั่วโลกกับนโยบายของทรัมป์นี้
So if we
ถ้ายิ่งมีความชัดเจนขึ้นเท่าไหร่
tamper with the
ไอ เอ็ม เอฟพบ สัญญาณที่บ่งชี้ว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและ
disinflation, if it stalls any further, if inflation expectations
นักลงทุน กำลังอ่อนแอลง อาจต้องปรับลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจโลกลงเล็กน้อยด้วยค่ะ
get somewhat detempered,
โดยในเดือน
then interest rates
มกราคมที่ผ่านมา ไอเอ็ม
will stay where they are.
เอฟ คาด การณ์ว่าเศรษฐกิจโลกจะขยายตัวที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์
God forbids any, any movement upward.
ในปีนี้ ไปดูทางบล.
พูดคุยกันถ้าสมมติว่ามีการพูดคุยเอ่อถามตอบ
InnovestX กันบ้างนะคะ ที่ได้ประเมินว่าไตรมาสสองของปี หกแปดเศรษฐกิจโลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ
แล้วก็ สามารถที่จะผ่านทุกอย่างไปได้ ราบรื่นนะฮะ
เศรษฐกิจสหรัฐมีแนวโน้มเผชิญแรงกดดันจากนโยบายการค้าของทรัมป์
ในภาพ ในภาพของตัวไตรมาสแรกนะครับก็เป็นไตรมาสที่ค่อนข้างเกิดขึ้นก็เลยทำให้สองนะครับ
สร้างแรงกดดันผันผวนต่อหุ้นโลก เศรษฐกิจโลกมีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่
ตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับก็จะพบว่า
mild stagflation ด้วยค่ะ
sector ที่
เติบโตชะลอตัวแต่ว่าเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงกว่ากรอบเป้าหมาย
มี ปกตินะครับ ในแง่ของตัวเงินเข้าเงินเริ่มได้นะครับแต่ว่า
ประกอบกับเศรษฐกิจไทยเจอแรงกดดันภายในและภายนอก
ในช่วงเรื่องของตัวดอกเบี้ยเนี่ย
จึงปรับลดเป้าหมาย เซ็ต Index ในปี
เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่า
หกแปด นี้เหลือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
ตัวดอกเบี้ย
จุด จากเดิม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด แต่ก็มองว่า Set Index มีโอกาสฟื้นตัวในไตรมาส สอง นะคะ ของปีนี้จาก valuation ที่น่าดึงดูด และมาตรการภาครัฐค่ะ มีคำแนะนำให้นักลงทุนเน้นกลยุทธ์กระจายความเสี่ยงลงทุนในหุ้นเชิงรับ หรือว่า defensive stocks นั่นเองนะคะ รวมถึงหุ้นในต่างประเทศที่มีศักยภาพเติบโต กลุ่ม เอ ไอ แล้วก็พลังงานสะอาด ส่วนผลกระทบจากแผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา InnovestX ประเมินว่าเกิดขึ้นอย่างจำกัดในระยะสั้น โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวที่อาจจะสูญเสียรายได้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง สัปดาห์นะคะ อาจจะกระทบในช่วงสงกรานต์ด้วย และคาดว่า จี ดี พี ปีนี้ยังขยายตัวได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมองนโยบายภาษีสหรัฐเป็นความเสี่ยงหลักต่อเศรษฐกิจไทยในปีนี้มากกว่าเรื่องของภัยธรรมชาติค่ะ
ค่ะ ด้านบล. Trinity ก็ประเมินหุ้นในเดือนเมษายนนะคะว่าจะมีdownside risk จำกัดค่ะ ก็แนะให้จับตานโยบายภาษีตอบโต้ของรัฐบาลทรัมป์ สองจุดศูนย์ นโยบายการเงินของธนาคารกลางประเทศสำคัญสำคัญนะคะ รวมไปถึงภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกเสื่อมถอย ซึ่งคณะกรรมการนโยบายการเงินของไทยจะประชุมกัน สามสิบ เมษายนค่ะ คาดการณ์กันว่าจะมีมติคงดอกเบี้ยนโยบายที่ สองเปอร์เซ็นต์ไปก่อน และจับตาการเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นของ กัลฟ์ หลังควบรวม InTouch ในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ ส่วนบล.ทิสโก้ก็มองไทยว่าเป็นหนึ่งในประเทศกลุ่มเสี่ยงที่จะถูกเก็บภาษีจากสหรัฐนะคะ และถ้าหากถูกขึ้นเฉลี่ยราว ห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะกระทบต่อ จี ดี พี ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมคาดการณ์ว่าจะโตที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างไรก็ตามสัญญาณล่าสุดจากทรัมป์อาจจะยืดหยุ่น และอาจจะเปิดช่องในการเจรจาด้วยการทิ้งระยะเวลาการมีผลบังคับใช้อย่างน้อย สามสิบ วันอย่างที่เคยทำมาในช่วงต้นปีค่ะ และนับตั้งแต่ต้นปีดัชนีหุ้นไทยปรับลงมาแล้วกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และในช่วงหลังจากนี้บล.ทิสโก้มองว่าดัชนีหุ้นไทยจะเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น จากปัจจัยสนับสนุนทั้งในและต่างประเทศอย่างเช่นการซื้อหุ้นคืน นับตั้งแต่ต้นปีก็มีบริษัทจดทะเบียนไทยประกาศซื้อหุ้นคืนรวมวงเงินกว่า สามจุดหก หมื่นล้านบาท แล้วก็ยังมีกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ ที่จะเข้ามาช่วยพยุงตลาดด้วยค่ะ
และวันนี้นะคะทางทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะ โดยปลัดกระทรวงนะคะคุณวุฒิไกรลีวีรพันธ์ในฐานะที่เป็นประธานคณะทำงานนโยบายการค้าสหรัฐนำทีมภาครัฐกับเอกชนแถลงข่าวเตรียมความพร้อมของไทยกับนโยบายการค้าของสหรัฐที่จะประกาศคืนนี้นะคะ หลังจากที่ก็มีการพูดคุยกันรัฐเอกชนร่วมทำข้อเสนอกลยุทธ์เจรจากับสหรัฐและวางแผนทำงานเชิงรุกกับสหรัฐค่ะโดยสหรัฐเนี่ยเป็นคู่ค้าอันดับสองรองจากจีนนะคะสำหรับไทยเราแต่ว่าเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทย มาตรการที่รัฐประกาศก่อนหน้านี้นะคะที่ได้รับผลกระทบบางส่วนเช่นขึ้นภาษีรายการสินค้าพวกเหล็กอลูมิเนียมที่มีมูลค่าส่งออกรวมประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐก็กระทบกับผู้ประกอบการไทยบางส่วนแล้วนะคะสินค้ายานยนต์ชิ้นส่วนต่างๆแบบนี้ค่ะก็ต้องจับตาเพราะว่าสามเมษายนนี้คือพรุ่งนี้เราจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็คาดว่าสหรัฐเนี่ยจะประกาศขึ้นภาษีนำเข้าเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะคะ โดยอาจจะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
A tariff of ten percent on China based on the fact that they're sending fentanyl to Mexico and Canada.
นะคะ ในอัตราส่วน นี้ค่ะ แต่จากการคุยกับผู้ ประกอบการไทย ค่ะทราบว่าตอนนี้คู่ค้าชะลอการสั่งซื้อเพราะว่ารอฟังท่าทีของทรัมป์ล่าสุดนี้ก่อน
China's an abuser, but uh, the European Union is, is
ภาพรวมไทยเรา เกินดุลภาษี สหรัฐประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากสหรัฐ
very, very bad to us.
ตอบโต้ไทยเนี่ยโดยขึ้นภาษีนำเข้าเป็น
They treat us very, very badly. They don't take our cars.
สักประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็จะทำให้ไทย
They don't take our cars at all.
สูญเสียรายได้
They don't take our farm products, essentially.
ประมาณเจ็ดพันล้านเหรียญสหรัฐ สินค้าหลักๆที่
They don't take very much.
จะกระทบก็คือ สินค้าเกษตรนะ
We have a three hundred fifty billion dollars deficit with the European Union.
คะ ส่วน มาตรการรับมือค่ะเรา พยายามขอเข้าเจรจากับ สหรัฐตั้งแต่กุมภาพันธ์
They treat us very, very badly. So
โดยเดินทาง ไปที่วอชิงตันดีซีไปพบวุฒิวุฒิสภานะคะของสหรัฐค่ะพบกับเอกชนไทยด้วยเพื่อเอาข้อเสนอต่างๆมาจัดทำแผนตอนนี้รออยู่ว่าจะได้เข้าพบเพื่อคุยกันอีกทีเมื่อไหร่นะคะเราเนี่ยส่งออกเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็ต้องมองทุกมิติข้อเสนอที่คณะทำงานเตรียมไว้นะคะรับรองว่าครบทุกมิติแน่นอนอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหม่แบบเซอร์ไพรส์แต่ว่าจะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่เช่นเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐมากขึ้นเช่นพวกพลังงานการบินนะคะและสินค้าบางประเภทเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนมานำเข้าสหรัฐแทนด้วยก็คงจะต้องมีการเจรจากันค่ะอยากให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ยมั่นใจนะคะว่ามาตรการต่างๆก็คือจะช่วยเหลือนะคะเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ
they're gonna be in.
ค่ะ ส่วนเรื่องของเหตุแผ่นดินไหวนะคะ ล่าสุดทาง ดี เอส ไอ ก็รับเรื่องพิจารณาเรื่องอาคารสตงที่ถล่มลงมาว่าอาจจะทำรับเป็นคดีพิเศษได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยการช่วยเหลือจากทั้งหน่วยงานไทยและก็ต่างชาติสำหรับการเร่งกู้ชีพผู้ที่อาจจะยังรอดชีวิตอยู่ภายใต้อาคารนะคะ ในด้านเรื่องของสาเหตุว่าทำไมถึงมีการถล่มลงมาได้นั้น ทั้งข้อสงสัยเรื่องมาตรฐานการก่อสร้างรวมไปถึงเรื่องนอมินีของทุนจีนนายกก็สั่งให้ทุกฝ่ายสอบหาสาเหตุภายใน เจ็ด วันค่ะ โดยบอกว่าต้องมีผู้รับผิดชอบ ไม่เช่นนั้นประเทศไทยจะอยู่ยาก โดยทางกระทรวงยุติธรรมก็ให้ ดี เอส ไอ พิจารณารับเป็นคดีพิเศษสอบทั้งปมหัวประมูลด้วย โดยเฉพาะบริษัทที่ชนะประมูลเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ด้านรัฐมนตรีพาณิชย์คุณพิชัยนริพพันธ์ก็ตรวจสอบว่า China Railway Number สิบ ประเทศไทยหรือว่า ซี อาร์ สิบ ผู้ร่วมก่อสร้างตึกมีผู้ถือหุ้นคนไทย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คนจีน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และพบพิรุธสงสัยว่าน่าจะเป็นนอมินีหรือไม่ค่ะ โดยคณะทำงานก็เร่งตรวจสอบและขยายผลว่าจะเป็นกลุ่มทุนเดียวกัน เนื่องจากพบมีรายชื่อบุคคลกลุ่มหนึ่งเป็นกรรมการในหลายบริษัทที่เชื่อมโยงไปเครือข่ายรวม สิบสาม บริษัท ทั้งนี้โครงการที่ ซี อาร์ สิบ และอีก สิบสาม บริษัทก็ร่วมก่อสร้างนั้นมีอีกหลายโครงการ รวมไปถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนอีกด้วยค่ะก็ต้องเป็นหน้าที่ของโยธาธิการไปตรวจสอบ แต่ว่าในส่วนของกระทรวงพาณิชย์จะชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของกลุ่มบริษัทที่เข้าข่ายเป็นนอมินีทุนจีนที่เข้ามาทำธุรกิจในไทยค่ะ ล่าสุดโครงการ China Railway ร่วมทุนเป็นกิจการร่วมค้า ซี ไอ เอส โครงการสร้างเทอร์มินอลใหม่สนามบินนราธิวาสนะคะ โดยกระทรวงคมนาคมก็เตรียมยกเลิกสัญญาจ้างพร้อมขึ้น Blacklist เป็นผู้ทิ้งงานด้วย โดยห้ามรับงานภาครัฐ หลังพบว่าสร้างช้ากว่าแผนถึง หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ และก็งานอืดรวมถึง หกร้อยสามสิบเอ็ด วันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับช่วงนี้ไปติดตาม Market Update กันค่ะ
ภาพรวมตอนนี้ทั่วโลกนะคะ รอดูค่ะ การพูดถึงภาษีศุลกากรนะคะ หรือว่าการจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐที่จะชัดเจนมากขึ้นในค่ำคืนนี้นะคะ ไปดูกันหน่อยนะคะ ภาพของฝั่งดาวโจนส์เนี่ยลงไป สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ จุดค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกมา ยี่สิบเอ็ดจุดสองสอง จุด ขณะที่ NASDAQ บวกมาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดหกศูนย์ จุดนะคะนักลงทุนนะคะ รอลุ้นมาตรการภาษีของทรัมป์คืนนี้ตามเวลาบ้านเราก็ประมาณตีสามที่จะทราบผลกัน ดังนั้นการซื้อขายเป็นไปอย่างระมัดระวังนะคะ โกลด์แมนซัคปรับเพิ่มโอกาสที่เศรษฐกิจสหรัฐอาจเข้าสู่ภาวะถดถอยเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าภายในสิ้นปีนี้ตัวเลขเงินเฟ้อจะอยู่ที่ระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าอัตราว่างงานก็จะปรับตัวขึ้นแตะที่ระดับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะคะ ขยับไปดูตลาดหุ้นยุโรปกันนะคะ ที่เด้งกลับมาได้นะคะ หลังจากเมื่อวันจันทร์เนี่ยร่วงลงค่อนข้างแรงไปปิดระดับต่ำสุดนะคะสำหรับฟุตซี่ร้อยค่ะบวกมา ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า จุด ดัค เยอรมนีบวกมาได้ สามร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่เก้า จุด แล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบ บวกมา แปดสิบห้าจุดหกห้า จุดนะคะสำหรับตลาดฝั่งยุโรปเนี่ยนะคะร่วงแต่ระดับต่ำสุดในรอบ สอง เดือนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาดังนั้นก็เลยมีการเด้งกลับมาได้บ้างนะคะยังรอลุ้นการเรียกเก็บภาษีนำเข้าของสหรัฐหุ้นทุกกลุ่มอุตสาหกรรมหลักของยุโรปก็ปรับตัวขึ้นค่ะนำโดยกลุ่มธนาคารแล้วก็กลุ่มเทคโนโลยีส่วนข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดนะคะบ่งชี้ว่าภาคการผลิตของยูโรโซนมีสัญญาณฟื้นตัวที่ชัดเจนอัตราเงินเฟ้อชะลอตัวลงด้วยค่ะ ไปดูกันต่อกับราคาน้ำมันดิบตลาดโลกกันเลยนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ ค่ะลงไป ยี่สิบแปด เซนต์นะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดดอลลาร์ยี่สิบ เซนต์เบรนท์ค่ะลงไป ยี่สิบแปด เซนต์ขณะที่ดูไบบวกมาเล็กน้อย สิบสาม เซนต์นะคะสำหรับเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยก็ปัจจัยหนึ่งนะคะถูกกดดันจากมาตรการภาษีนำเข้าของสหรัฐด้วยนะคะน้ำมันก็เป็นตัวหนึ่งเลยนะคะว่าอาจจะทำให้เกิดความกังวลในจุดนี้แล้วก็เรื่องของสงครามการค้าที่อาจจะรุนแรงขึ้นทั่วโลกมีการคาดการณ์กันว่าอุปทานน้ำมันในตลาดโลกอาจจะตึงตัวถ้าทรัมป์โจมตีอิหร่านและเก็บภาษีนำเข้าจากประเทศที่ซื้อน้ำมันของรัสเซียตลาดรอลุ้นผลประชุม โอเปก แล้วก็ โอเปก พลัส ด้วยนะคะในวันเสาร์นี้ค่ะว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวันสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้หรือไม่ค่ะ เช็คกันต่อเลยกับราคาอ้างอิงยางพารานะคะ เอฟ โอ บี ค่ะล่าสุดลงไป หนึ่งบาทกับสี่สตางค์หรือว่า หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาทแปดสิบสี่สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ แล้วก็ไปดูกันต่อเลยนะคะกับสัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ค่ะทองยังคงถือว่าอยู่ในจุดที่อยู่ระดับสูงอยู่นะคะนักวิเคราะห์ก็ประเมินว่า สามพันสองร้อย มีโอกาสจะเห็นเร็วๆนี้เหมือนกันนะคะล่าสุดลงมาเล็กน้อยนะคะ สี่ดอลลาร์สามสิบเซนต์นะคะอยู่ที่ สามพันหนึ่ง ร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะสำหรับสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กในวันอังคารนะคะก็ลดลงเล็กน้อยเนื่องจากแรงขายทำกำไรค่ะหลังจากพุ่งขึ้นมาติดต่อกันหลายวันแล้ว Goldman Sachs คาดว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ยปีนี้ประมาณสามครั้งนะคะเพื่อการเรียกว่าทำให้เศรษฐกิจเนี่ยอยู่ในจุดที่เขาก็พยายามควบคุมให้อยู่ในภาวะที่เงินเฟ้อก็อาจจะไม่ได้มากเกินไปด้วยนะคะแล้วก็ดูปัจจัยอื่นๆโดยรอบค่ะปัจจัยนี้นะคะก็หนุนให้ราคาทองคำยังมีโอกาสที่จะไปต่อส่วนตลาดจับตาความเห็นของเจอโรมพาวเวลในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะว่าการพูดถึงแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐค่ะมองต่อกับการประชุมที่จะเกิดขึ้นนะคะการประชุมประจำปีของ Society for Advancing Business Editing and Writing นะคะที่เมืองอาร์ลิงตันรัฐเวอร์จิเนียการประชุมจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่สี่เมษายนนี้เวลาห้าทุ่มกว่าๆนะคะอันนี้เวลาเวลาตอนกลางวันของสหรัฐแต่ว่าตรงกับเวลาเนี่ยเกือบเกือบห้าทุ่มตามเวลาในบ้านเรานะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตาเช่นเดียวกันค่ะ ไปดูกันต่อเลยกับราคาทองคำนะคะในประเทศของเรานะคะล่าสุดนี้วันนี้ช่วงเช้าประกาศครั้งที่หนึ่งขยับต่อนะคะทองบวกมาห้าสิบบาทต่อบาททองคำค่ะทองคำแท่งขายออก ห้าหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทขณะที่ทองรูปพรรณขายออก ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เช็คค่าเงินบาทกันหน่อยนะคะเช้านี้เปิดมาอ่อนค่าเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมเงินบาทเปิดเช้านี้นะคะสามสิบสี่บาทยี่สิบสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะกรุงไทยมองกรอบการเคลื่อนไหวนะคะว่าจะอยู่ที่ระดับสามสิบสี่บาทถึงสามสิบสี่บาทสี่สิบสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐตลาดยังคงจับตานะคะเรื่องของการที่ทรัมป์จะประกาศมาตรการกีดกันทางการค้านะคะในเรื่องภาษีเข้มงวดมากขึ้นไหมในค่ำคืนนี้แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะว่าชะลอตัวอีกหรือไม่ยังทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับตัวเลขสำคัญสำคัญทางเศรษฐกิจค่ะ เราไปเช็คกันต่อนะคะว่าตลาดเอเชียเช้านี้เปิดมาเป็นยังไงฝั่งนิเคอินะคะบวกมาค่ะ สิบห้าจุดสามสาม จุดหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ตลาดอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบเก้า จุดจริงๆนักลงทุนก็ยังคงค่อนข้างรอดูนะคะชะลอการซื้อขายอยู่นะคะสำหรับความชัดเจนของทรัมป์ในค่ำคืนนี้เช่นเดียวกันกับตลาดอื่นๆในเอเชียเคลื่อนไหวผสมผสานนะคะมีทั้งแดนบวกแล้วก็แดนลบค่ะตามตารางนี้เลยนะคะฝั่งของจีนอาจจะขยับขึ้นมาได้บ้างก่อนหน้านี้ปรับตัวร่วงลงไปแล้วก็มี Straits Times รวมถึงคอสปิกด้วยนะคะ เราไปดูเปรียบเทียบนะคะคุณผู้ชมปัจจัยบวกปัจจัยลบวันนี้ให้น้ำหนักยังไงกันบ้างค่ะปัจจัยบวกนะคะยักษ์ใหญ่ทางด้าน อี วี ของจีนเนี่ยบอกว่าจะมาลงทุนแล้วก็ตั้งฐานการผลิตในไทยด้วยนะคะรวมถึงความเชื่อมั่นทางธุรกิจประจำเดือนมีนาคมที่ดีขึ้น การส่งออกที่เติบโตขึ้นนะคะคลังเตรียมออกมาตรการฟื้นอสังหาริมทรัพย์ขณะที่ตลาดทองคำเนี่ยก็อาจจะมีจังหวะที่ลงไปบ้างเพราะว่านักลงทุนขายทำกำไรหลังจากนิวไฮหรือว่าทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องมาหลายวันเลยนะคะส่วนปัจจัยลบค่ะหลายปัจจัยยังคงกดดันอยู่ดาวโจนส์ที่ปิดลบนะคะ อี ยู ก็ย้ำแผนตอบโต้ภาษีนำเข้ากับสหรัฐด้วยนะคะขณะที่ เอส ซี บี อี ไอ ซี คาดการความเสียหายของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์นะคะกว่า สามหมื่น ล้านบาทน้ำมันดิบที่ปิดลบค่ะกังวลว่าดีมานจะลดลงและยังจับตาดูนะคะการประกาศมาตรการภาษีตอบโต้ทรัมป์ในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ ดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะคะ ถือว่ามีการบวกขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ เก้าจุดเก้าสาม จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายยังน้อยอยู่นะคะ สองหมื่นหกพันสามร้อย กว่าล้าน ตลาดปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์สอง จุดนะคะ สำหรับตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย ถ้าไปดูรายกลุ่มเมื่อวานนี้นะคะ กองทุนค่ะขายสุทธิ หนึ่งพัน กับอีก สิบ ล้าน โบรกเกอร์ซื้อสุทธิเล็กน้อย ต่างชาติยังมีการซื้อสุทธิเข้ามา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านนะคะ แล้วก็เป็นรายย่อยที่ขายออกสุทธิ สี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านค่ะ ไปดูโปรแกรม trading สำหรับเมื่อวานนี้กันนะคะ ขายสุทธิที่ สองร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ ล้านบาทค่ะ ส่วน ห้า อันดับมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ มีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตัวใหญ่ๆอย่างปตทสผนะคะ ก็บวกมา สี่บาทห้าสิบ สตางค์ เคแบงก์ บวกมา สอง บาทค่ะ Advance บวกมา หก บาท บี ซี พี นะคะ บวกมา ยี่สิบห้า สตางค์ ขณะที่ เค ที บี กรุงไทยก็บวกมา สิบ สตางค์ นี่คือภาพของตลาดเมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเรารอฟังมุมมองจากนักวิเคราะห์กันค่ะ
หุ้นไทยวันนี้ก็ต้องติดตามหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าแล้วก็กลุ่มปตทนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ที่ประชุมครม.ก็มีการรับทราบมาตรการลดค่าครองชีพประชาชนค่ะ อย่างเช่นค่าไฟในรอบเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม ก็ให้ลดลงเหลือไม่เกินหน่วยละ สามบาทเก้าสิบเก้า โดยไม่ได้ใช้งบอุดหนุนจากรัฐนะคะ และยังได้มอบหมายให้รัฐมนตรีพลังงานไปดำเนินการภายใน สี่สิบห้า วันด้วยค่ะ ทั้งแนวทางทบทวนสัญญาส่วนเพิ่มราคารับซื้อไฟฟ้าทั้ง Adder และ Feed-in Tariff ค่าความพร้อมจ่ายในโรงไฟฟ้าเอกชน ศึกษาปรับโครงสร้างระบบพูลแก๊สเพื่อให้ราคาก๊าซการผลิตไฟฟ้ามีราคาต่ำลง โดยให้ดำเนินการให้ทันการประกาศราคาค่าไฟรอบเดือนกันยายนถึงธันวาคม หกแปด ค่ะ
มาฟังมุมมองนักวิเคราะห์กันนะคะ วันนี้พูดคุยกับคุณวิจิตร
ค่ะ
อารยพิศิษฐ์ค่ะ นักกลยุทธ์การลงทุนบล.ลิเบอเรเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็วันที่ สอง เมษายนนะคะ คือบ้านเราน่าจะทราบเรื่องของอัตราภาษีเนี่ยคืนวันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราประเมินกันอย่างไรว่าประเทศไทยมีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของการถูกเก็บภาษีจากทรัมป์ในระดับใด แล้วก็จะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงจะมีผลต่อ จี ดี พี ขนาดไหนค่ะ
ครับภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
คุณก็จับตาในประเด็นของตัวต่อตัวทางภาษีของตัวทรัมป์อยู่นะครับก็เอ่อสำหรับตัวบ้านเราต้องยอมรับว่าบ้านเราอยู่ในจุดที่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าเราได้ดุลการค้าของตัวอเมริกาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดดู
ค่ะ
ranking เนี่ยเราอยู่ประมาณสักอันดับสิบสองของโลกที่ได้ดุลการค้าของตัวอเมริกานะครับประมาณสักสี่หมื่นล้านอ่าภาพรวมแบบนี้เนี่ยก็เป็นสี่หมื่นล้านดอลลาร์นะครับภาพรวมแบบนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องจับตาว่าท้ายสุดรอบนี้เนี่ยการตอบโต้ต่างๆทางภาษีเนี่ยจะเป็นภาพรวมของการใส่เข้ามาที่สินค้าอะไรบ้างนะครับจะตรงกับของตัวบ้านเราแล้วก็ region ที่ส่งเข้าไปเนี่ยจะใส่เข้ามาที่ตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยมากอ่ะตลาดเอเชียเนี่ยมากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้าเราดูสินค้าที่ส่งออกจากไทยไปอเมริกาเนี่ยสูงสุดห้าอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มยานยนต์นะครับกลุ่มอัญมณีกลุ่มยางแล้วก็พวกอาหารแปรรูปต่างๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเข้า gap ในรูปแบบของตัวกลุ่มพวกเนี้ยอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งในการ Impact ได้บ้างนะครับแต่โดยรวมผมว่า รอบนี้เอาเข้าจริงคือในเชิงของอ่าถ้า impact กับฝั่งของตัวตลาดหุ้นเนี่ยตลาดหุ้นช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าตอบรับเชิงลบนะครับจากประเด็นความเสี่ยงของตัวทรัมป์เนี่ยไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับในนี้ด้วยภาพรวมแบบนี้ถ้าเกิดตัวเลขออกมาจริงไม่ได้รุนแรงมากเกินไปนักเนี่ยเผลอๆนะครับตลาดอาจจะเป็นภาพของการ buy on fact กลับได้เหมือนกันถ้าเกิดสัญญาณของตัวตัวทุกอย่างเนี่ยมัน impact เข้ามาในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับเป็นต้นครับอือฮึ
อืม เพราะฉะนั้นรอคืนนี้กันอยู่ดังนั้นคำแนะนำสำหรับวันนี้ยังไงดีคะนักลงทุนเนี่ยจะควรจะยังไงรอดูท่าทีก่อนหรือว่าอาทยอยเก็บได้บ้างแล้วมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆภาพรวมของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมว่าในอยู่ในจุดที่ตอบรับเชิงลบเนี่ยทั้งในและต่างประเทศเนี่ยมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้กรอบในเชิงของตัว valuation ของบ้านเราเนี่ยเทรดกันประมาณสัก พี อี สิบสอง เท่าถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะกลางยาวเนี่ยสิบปีย้อนหลังแล้วก็ติดลงมาเนี่ยต่ำกว่าสอง standard deviation แล้วนะครับในนี้เราอยู่ในจุดที่ไม่ได้แพงสำหรับตัวตลาดหุ้นไทยเพียงแต่ว่ารอปัจจัยต่างๆเช่นปัจจัยหนุนเนี่ยเข้ามาซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าภาครัฐก็พยายามที่จะปล่อยมาตรการต่างๆเนี่ยใส่เข้ามาเพิ่มเดี๋ยวต้องคาดหวังเรื่องของตัวพวก ท่องเที่ยวนะครับเพราะตัวเลขตอนนี้จีนแผ่วมากนะครับแล้วก็อาจจะมีจังหวะของ ภาพรวมของการลงทุนต่างๆในช่วงถัดไปรวมถึงในเชิงของล่าสุดเนี่ยมีจังหวะของการลดเรื่องของตัวค่าไฟลงมาเซอร์ไพรส์ในในภาพรวมของตลาดด้วยนะครับทีนี้ก็น่าเป็นจุดหนึ่งในการพอที่จะเก็งกำไรได้นะครับหน้าหุ้นก็วันนี้วางไว้ที่หน้าหุ้นกลุ่มค้าปลีกตัวหนึ่งที่พี่ใหญ่เลยครับก็คือฝั่งของตัว ซี พี ออล นะครับสัญญาณโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปัจจัยบวกก็คือเรื่องของตัวค่าไฟนะครับเพราะว่าร้านสะดวกซื้อ
ค่ะ
เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ตัวบริษัทลูกของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ซี พี Extra หรือว่า Lotus เนี่ยก็ใช้ไฟค่อนข้างสูงเหมือนกันเนี่ยจุดนี้น่าเป็นจุดหนึ่งเป็นขาบวกขณะที่ Same Store Sales Growth ในช่วง quarter หนึ่งเนี่ยน่าเป็นภาพของการขยับขึ้นได้นะครับทำให้กำไรเทรนด์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งขณะที่ valuation ตอนโซนเนี่ยเล่นกันประมาณสัก พี อี สิบหก เท่าก็อาจจะเป็นจุดในการสะสมได้แล้วครับจุดนี้ครับ
ค่ะ
อืม
เอาละค่ะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะมากันที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA นะคะที่ได้เปิดตัวสถานีอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าจังหวัดขอนแก่นค่ะ PEA Volta Hub แห่งแรกของประเทศไทย โดยสามารถชาร์จพร้อมกันถึง สิบ คันสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ กิโลวัตต์เลยนะคะ สนองนโยบายรัฐบาลในการขับเคลื่อนประเทศไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ติดตามได้จากรายงานของคุณธินกรวีรพลสิงห์ค่ะ
กระแสการใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในระยะ สาม ปีหลัง เช่นเดียวกับที่จังหวัดขอนแก่น มีสถิติจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าสูงสุดในภาคอีสาน เพื่อตอบสนองผู้ใช้ที่เพิ่มมากขึ้น วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จึงเปิดตัวสถานีบริการอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้า PEA Volta Hub แห่งแรกของประเทศไทย ณ พื้นที่สถานีไฟฟ้าขอนแก่น หก ถนนประชาสโมสร อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยมีหัวชาร์จแบบ ดี ซี Super Fast Charge สามร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ หนึ่งเครื่อง สอง หัวชาร์จ แบบ ดี ซี Fast Charge หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ สี่ เครื่อง แปด หัวชาร์จ รองรับการชาร์จพร้อมกันได้ถึง สิบ คัน สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ กิโลวัตต์ ทั้งรถ อี วี ส่วนบุคคล และรถสาธารณะขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังออกแบบรองรับการติดตั้งเครื่องอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้า ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ อีก สี่ เครื่อง แปด หัวชาร์จ สลับให้บริการในอนาคตด้วย วิธีการใช้งานก็แสนง่ายผ่านแอปพลิเคชัน PEA Volta ตั้งแต่การเติมเงิน เลือกหัวชาร์จ ไปจนถึงการชำระเงิน
ขนาดของสถานีประจุที่ใช้ ที่แห่งนี้เนี่ยจะเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในเมืองไทย ในปัจจุบันเป็น ดี ซี ขนาด สามร้อยหกสิบ และสามารถเพิ่มเพิ่มโมดูลไปถึงได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์นะครับ
ภายในสถานียังมีลานจอดรถพร้อมโครงหลังคา สิบหก ช่องจอด และสิ่งอำนวยความสะดวก ได้แก่ห้องรับรองลูกค้า ห้องสุขา ร้านค้า ซึ่งจะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการประหยัดพลังงาน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งยานยนต์ไฟฟ้ามีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ช่วยลดมลพิษทางอากาศ ลดพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิล และสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในการขับเคลื่อนประเทศไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ธินกร วิลาพลศิลป์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข้อแนะนำสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้รับมือกับปัญหาค่าเงินผันผวนกับ TFEX Station ค่ะ
ช่วง TFEX Station หาโอกาสทำกำไรทั้งขาขึ้นและขาลงด้วย TFEX
TFEX Station วันนี้พาไปย้อนดูงานเสวนานะคะ หัวข้อ SME หมดปัญหาค่าเงินผันผวนด้วย TFEX ค่ะ จัดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี้นะคะ เป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าประเทศไทย จำกัดมหาชน หรือว่า TFEX ร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ และวุฒิสภา โดยจัดขึ้นเพื่อให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการนะคะ เกี่ยวกับการใช้ Currency Futures ใน TFEX เพื่อเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
ในยุคที่ค่าเงินมีความผันผวนสูง โดยเฉพาะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ผู้ประกอบการนำเข้าและส่งออก ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อต้นทุนและรายได้ของธุรกิจ การบริหารจัดการความเสี่ยงด้านค่าเงิน จึงกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ไม่อาจมองข้าม Currency Futures ซึ่งเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่อ้างอิงกับอัตราแลกเปลี่ยนของสกุลเงินต่างประเทศ ที่มีการซื้อขายใน TFEX เป็นเครื่องมือที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนของค่าเงินได้ โดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี ข้อดีของ TFEX Currency Futures คือไม่จำเป็นต้องใช้วงเงินจากธนาคาร สามารถเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ที่ให้บริการในตลาด TFEX และเริ่มซื้อขายได้ทันที
อันนี้ต้องบอกว่าเราก็เป็นทางเลือกสำหรับผู้ประกอบการ โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายเล็กรายกลางนะคะว่าสามารถมาใช้ เรียกว่า currency futures ใน TFEX เนี่ยค่ะเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการค่าเงินนะคะอย่างผู้นำเข้าก็อาจจะอยากล็อกค่าเงินล่วงหน้าก็มาซื้อสัญญาฟิวเจอร์ใน TFEX ได้นะคะหรืออยากขายค่าเงินล่วงหน้าก็มาขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าใน TFEX ได้
ในภาวะที่ตลาดการค้าระหว่างประเทศมีการแข่งขันสูงขึ้น TFEX Currency Futures เป็นเครื่องมือที่ เอส เอ็ม อี สามารถใช้บริหารความเสี่ยงได้ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน โดยไม่ต้องพึ่งพาธนาคาร ข้อดีอีกประการของ Currency Futures คือราคาซื้อขายที่โปร่งใส และสามารถดูราคาแบบ Real Time ได้ผ่านแพลตฟอร์มของตลาดหลักทรัพย์ เช่น ระบบสตรีมมิ่งทำให้ผู้ประกอบการสามารถวางแผนการซื้อขายได้อย่างแม่นยำ
การที่ศึกษาและเข้าใจในเครื่องมือใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะตัว currency future ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่เขาเรียกว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อผู้นำเข้าส่งออกไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางหรือไซส์ใหญ่ก็ตาม
ข้อแนะนำสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจใช้ TFEX Currency Futures ต้องเปิดบัญชีซื้อขายสัญญาล่วงหน้ากับโบรกเกอร์ที่ได้รับอนุญาต ปัจจุบันมีโบรกเกอร์หลายรายที่ให้บริการ และพร้อมให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่อาจมีข้อจำกัดในการเข้าถึงเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงของค่าเงินจากธนาคาร ทั้งนี้ควรศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการซื้อขาย Currency Futures และความแตกต่างจากการทำธุรกรรมกับธนาคาร ทดลองดูราคาตลาดผ่านแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งจะช่วยให้ธุรกิจสามารถแข่งขันและปรับตัวให้ทันกับสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้
และวันนี้นะคะ ตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ก็ต้อนรับมมจ แอล ที เอ็ม เอช เข้าจดทะเบียนและเริ่มซื้อขายในกลุ่มบริการค่ะ ใช้ชื่อย่อว่า แอล ที เอ็ม เอช นะคะ ประกอบธุรกิจกลุ่มธุรกิจสื่อและแพลตฟอร์มสื่อ ธุรกิจสื่อออนไลน์ ภายใต้แบรนด์ลงทุนแมน ลงทุนเกิร์ล Marketing Brand Case Money Lab และ Mao Investor ค่ะ ราคา ไอ พี โอ หุ้นละ ห้า บาท มูลค่าหลักทรัพย์ณราคา ไอ พี โอ หนึ่งพัน ล้านบาท พี อี ratio ยี่สิบแปดจุดสองสี่ เท่าค่ะ และเงินที่ได้จากการระดมทุนก็จะมาขยายธุรกิจในบริษัทย่อยทั้ง Wealth X Management ธุรกิจพัฒนาซอฟต์แวร์ และบริษัทหลักทรัพย์ Wealth X ด้วย ประกอบธุรกิจโบรกเกอร์ชำระคืนเงินกู้ยืมจากธนาคารพาณิชย์ แล้วก็ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานค่ะ
เราอยากจะเน้นเรื่องที่
และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็นำทีมวิศวกรเข้าตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้างอาคารตลาดหลักทรัพย์หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์นะคะนำโดยผู้ชำนาญการซึ่งผลการตรวจสอบก็ได้รับการยืนยันว่าโครงสร้างของอาคารมั่นคงแข็งแรงตามหลักวิศวกรรมมีความปลอดภัยและพร้อมเปิดอาคารให้บริการและจัดกิจกรรมต่างๆตามปกติตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ